คุณภาพไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มาจากการจัดการที่ดี มาเรียนรู้การบริหารงานคุณภาพในองค์กร เพื่อก้าวสู่มืออาชีพไปพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา วิชาที่เราจะเรียนกันวันนี้คือ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารงานคุณภาพในองค์กร วิชานี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับสายอาชีพช่างไฟฟ้ากำลัง เพราะไม่ว่าเราจะทำงานในโรงงาน บริษัท หรือหน่วยงานใด ๆ เราทุกคนล้วนต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ภายใต้องค์กร การเข้าใจว่า องค์กรคืออะไร และการบริหารงานคุณภาพมีความสำคัญอย่างไร จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีระบบ ทำงานเป็นทีมได้ดี และสร้างผลงานที่มีคุณภาพมากขึ้น พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เริ่มต้นจากคำว่าองค์กร หรือบางครั้งเราเรียกว่าองค์การ คำนี้หมายถึงการที่คนตั้งแต่สองคนขึ้นไป มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน ตัวอย่างง่ายๆ เช่น ช่างไฟสามคน รวมกลุ่มกัน รับงานติดตั้งระบบไฟฟ้าในบ้านหลังหนึ่ง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรแล้วนะคะ เพราะมีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีเป้าหมายร่วมกัน และทำงานเป็นทีม เพื่อให้งานเสร็จตามที่ลูกค้าต้องการ แต่แค่รวมกลุ่มกันยังไม่พอ ต้องมีลักษณะบางอย่างเพิ่มเติม ซึ่งเราจะดูในสไลด์ถัดไปค่ะ
ลักษณะขององค์กรที่สมบูรณ์มีทั้งหมด หก ข้อค่ะ ข้อแรก องค์กรต้องมีคนตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป ถ้ามีแค่คนเดียวไม่เรียกว่าองค์กรนะคะ ข้อที่ สอง ต้องมีเป้าหมาย เช่นต้องการผลิตสินค้า หรือให้บริการบางอย่าง ข้อที่ สาม ต้องมีกิจกรรมที่ทำให้ถึงเป้าหมาย เช่นการผลิต การติดตั้ง การบริการลูกค้า ข้อที่ สี่ ต้องมีการกำหนดความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจ คือ ใครเป็นหัวหน้า ใครเป็นลูกน้อง จะได้รู้ว่าใครสั่งงานใครได้ ข้อที่ ห้า ต้องมีอาณาเขต เช่น สำนักงาน โรงงาน หรือสถานที่ปฏิบัติงาน และสุดท้าย ข้อที่ หก ต้องมีความต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่รวมตัวชั่วคราวแล้วแยกย้าย ต้องมีการทำงานต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน
มาดูที่โครงสร้างการบริหารองค์กรค่ะ โครงสร้างนี้คล้ายๆกับพีระมิด คือมีลำดับขั้นตอนชัดเจน ด้านบนสุดคือผู้บริหารระดับสูง เช่น ผู้จัดการใหญ่ หรือเจ้าของกิจการ ถัดลงมาเป็นหัวหน้าฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายเทคนิค ฝ่ายบัญชี ฝ่ายบุคคล จนถึงพนักงานที่ทำงานประจำแต่ละส่วน เช่น ช่างไฟฟ้าอย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ละระดับมีหน้าที่และความรับผิดชอบต่างกัน และมีความถนัดเฉพาะด้าน การแบ่งออกเป็นฝ่ายแบบนี้จะช่วยให้องค์กรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ซ้ำซ้อน และทำให้สามารถควบคุมคุณภาพงานได้ดี มาดูที่ยอดพีระมิดกันค่ะ คือผู้บริหารระดับสูง คนกลุ่มนี้ทำหน้าที่สำคัญมาก คือวางแผนกลยุทธ์ และกำหนดทิศทางขององค์กร ให้องค์กรของเราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนั่นเอง ถัดลงมาคือผู้บริหารระดับกลาง คนกลุ่มนี้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ มีหน้าที่วางแผนและควบคุมการทำงานของทีมงานในแต่ละส่วนให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ผู้บริหารระดับสูงวางไว้ และฐานที่สำคัญที่สุดของพีระมิด คือหัวหน้างานหรือฝ่ายปฏิบัติงาน คนกลุ่มนี้เปรียบเสมือนกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรเลยค่ะ มีหน้าที่จัดการและติดตามการทำงานของพนักงานให้สำเร็จตามแผนค่ะ จากที่เราเรียนกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นว่าองค์กรไม่ใช่แค่คนมารวมกันเฉยๆ แต่ต้องมีเป้าหมาย มีโครงสร้าง มีระบบ และต้องมีการทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง การเข้าใจพื้นฐานขององค์กร จะช่วยให้นักศึกษาทุกคนเตรียมตัวเข้าสู่โลกของการทำงานได้อย่างมีคุณภาพค่ะ สำหรับบทเรียนถัดไป เราจะเข้าสู่หัวข้อที่สำคัญมาก นั่นก็คือ การบริหารงานคุณภาพ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปเรียนต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยค่ะ